ปู่โลกอุดรอ่ะ
ปูเดินหมุน
ฮะ แบบหลวงปู่โลกอุดรเลยอ่ะเกสาโลเนี่ย
อืม
โอ้ จริง อยากตั้งอะไรก็ได้นะ เอาปู่ชื่อหลวงปู่เลย
อยากได้ชื่อของเจ้าคุณสมเด็จเป็นที่ระลึกนะครับ
ฮะ
พระเจ้าคุณสมเด็จขึ้นไปหนึ่งครั้งแล้วครับ ครั้งที่สองก็เลยสร้างกุฏิรับรองให้
เออ ชื่อหลวงปู่ชื่อชัด ได้ ได้ เอาสองคนชื่อ
เอาของคุณเนาะครับ
เนี่ย
ขออาราธนาให้หลวงปู่อายุมั่นขวัญยืนเมตตาลูกศิษย์อยู่ไปนานๆนะครับร้อยยี่สิบปีเลยนะอย่างน้อยนะ
เออ โอ้ เออ
ร้อยยี่สิบ
เออ
นะ
โอ้
โอ้ขอให้เกินร้อยไป
ว่าจะพูดเออสมเด็จตรงนี้มันตรงนี้เด้อว่าอะไรกันเนี่ย เจ๋อ
เออชื่นใจ
อ่า
โอ้เอาอันนี้ดีกว่าไว้เสียเสีย
อย่าเซ็งเล่น โอ้โห
อะไรอะไรอะไรกะโลเปอเปวะลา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 กะโลสะอเปวะลาลาลา
เอาละ เสกให้แล้วพอละ อ่า เออชื่นใจ แต่แป๊ะไม่อยากเป็นเจ้าคุณบ้างเลย
<laughs>